เปิดไฟฉุกเฉินนะ การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขารู้นะครับ ว่าเราจะถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะ เขาจะได้ไม่ขึ้นมาบังช่องของเรานะ และเขาก็จะได้ระวังเราด้วย และเราก็ต้องระวังเขาด้วยนะ โอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ คันแรกครูจะเรียกว่าคันที่1นะ ช่องที่เราจะถอยก็คือช่องเราคือคันที่2คันบนก็คือคันที่3ให้ตัวรถด้านซ้ายห่างจากคันบนเนี่ยประมาณ1เมตรนะ แล้วให้มาหยุดตรงที่ตัวเราอยู่ตรงหน้ารถของรถคันซ้ายมือเลย อีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ พอ เราจะให้กระจกมองข้างของเราด้านซ้ายตรงกับกระจกข้างด้านขวาของรถคันที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายมือไม่ได้นะ เพราะความยาวของรถไม่เท่ากัน โอเค พอได้แล้วปุ๊บเข้าเกียร์ถอยหลังเลยครับเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเราถอยหลังช้าๆนะครับ ให้ท้ายรถเราตรงกับท้ายรถเขาแต่ถ้าท้ายรถเรามองไม่ออกนะครับน้องนีน่าให้มุมของกระจกนะครับ อยู่ตรงกับท้ายรถของคันที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเราได้เลย ท้ายรถก็คือไฟท้ายที่อยู่ด้านนอกโอเคได้แล้วเราหยุดถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายก็หมุนซ้ายสุดโอเคหมุนซ้ายสุดแล้วมองกระจกมองข้างด้านขวา ให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านในของรถคันหลัง อีกนิดนึงยังได้อยู่ครับได้แล้วหยุดนะ เมื่อกี้เราหมุนซ้ายคืนขวากลับ2รอบให้พวงมาลัยตรงล้อตรงโอเคแล้วปล่อยรถไหลครับ ให้ตอนนี้กับกระจกด้านซ้ายหยุดแป๊บนึงก่อน กระจกด้านซ้ายปรับต่ำลงมา เราขยับปรับขึ้นไปนิดนึงอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเพราะฝนตกนะน้ำฝนเกาะตรงที่กระจกอาจจะมองยากนิดนึงโอเคปล่อยรถไหลช้าๆให้ด้ามจับประตูอันแรก อยู่ตรงกับฟุตบาทชี้ไปตรงกับฟุตบาทอีกนิดนึงได้ครับพอได้แล้วนะท้ายรถเราเอียงด้านซ้ายหมุนขวาสุดเลยครับหมุนสุดเลยนะโอเคพอหมุนสุดแล้วปล่อยรถไหลช้าๆมองหน้ารถก่อนว่าจะปาดชนท้ายรถเขาไหมปล่อยรถไหลครับสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับไม่ชนฟุตบาทนะถอยทีเดียวได้เลยปล่อยรถไหลช้าๆถ้ามีกล้องก็มองกล้องได้ช้าๆครับให้รถตรงอีกนิดนึงตรงแล้วหยุดนะครับแต่ถ้าไม่มีกล้องเราต้องมองกระจกข้างซ้ายขวาหรือมองกระจกมองหลังประกอบหน้าขึ้นกลับให้เราตรงโอเค ก็เข้าเกียร์ P parking เลย แล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินเราสามารถถอยหลังจอดเทียบฟุตบาทได้เลยในครั้งเดียวเนาะโอเค สมมติเราจะขับออกนะครับก็เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D ได้แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยครับ มองกระจกมองข้างด้านขวา มีใครมาไหมเอ่ยไม่มีนะมองข้างหน้าครับ เมื่อกี้เราถอยมาอย่างไรเราจะออกไปอย่างนั้น ก็คือเราถอยมาไม่ชนเราก็จะออกไปไม่ชนนะโอเคหน้ารถพลคืนกลับโอเค ถ้ามองกระจกมองไม่ค่อยออกนะ มุมในการมองเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นรถที่มาจากทางด้านหลังทางด้านขวานะ เพราะถือว่ารถเราเนี่ยเฉียง 45 องศาอยู่ มองกระจกไม่ได้เราต้องใช่ครับต้องมองข้ามไหล่อย่างนั้นเลยถูกต้องโอเคนะ มองฝั่งตรงข้ามระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยปลอดรถไหลครับแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายพ้นไหมเอ่ยพ้นนะครับโอเค